แม่
อะไรจ๊ะ
ทำอะไรนั่น
โอ้แม่ได้ยินข่าวเงินเดือนออก
เงินเดือนออก
ใช่
แล้วทำไมเดี๋ยวทำไม
จะทำความสะอาดรถให้
ทำความสะอาดรถไทย
ใช่
เพื่ออะไรเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเงินเดือนออก
โอ้เผื่อเขาจะมีบอกว่าแม่ในเงินเดือนหนูออก แม่
อ๋อ
อยากได้อะไร
แม่ เดือนนี้ก็ให้นางไปไม่ต้องเอาหรอก
ใช่นี้ขอเสือสักสองตัวด้วย
ก็เสือจากสองตัวเด้อเอาหายก็ได้ ทุกคนดูอุตส่าห์ล้างรถจีเอาไปเอาเข้าศูนย์เอารถนั่งไปจะเช่า ดู
ฝนมันตกนะฝนมันตกนะ
ฝนตกนะ
ใช่
ที่นี่ก็จะทำความสะอาดให้นี่
ใช่
แลกกันอะไร
เพื่อ
เพื่อ
ใช่
เฉย
เพื่อ
เพื่อเฉยๆแต่ไม่ได้คิดว่าคาดหวังว่าจะได้
อ่ะก็ต้องสองอย่างไง
เอาแม่มันนี่ก็มีได้นี่ฮะ
ถ้าขอได้จะว่าขอไงเผื่อ
อ๋อแม่ใครเป็นแบบนี้บึงจ้าเพื่อ
เผื่อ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 ไว้ไง
เผื่อไว้
เผื่อไว้
ทำดีเนาะ